Changan นะครับ เปิดราคา AVATR ศูนย์เจ็ด มีให้เลือกทั้งหมด สอง รุ่นย่อยครับ ภายในงาน Motor Expo รุ่นแรกนะครับก็คือ Max Rear Wheel Drive หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็ตัว Ultra All Wheel Drive หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ
ห่างสองแสนขับสี่
ก็วางถูกกว่า AVATR สิบเอ็ด ไว้อยู่ประมาณ สามสี่ แสน ก็เริ่มต้น AVATR สิบเอ็ด ก็ล้านแปดล้านเก้าอ่ะ
ครับ
เอาจริงๆตัว ศูนย์เจ็ด ก็เล็กกว่า AVATR สิบเอ็ด เล็กน้อยครับ น่าจะอยู่ในกลุ่ม C SUV ได้
อืม
จริงๆแล้วมิติรถเท่าที่พี่มองนะ มองไปลองเล่นกับ Deepal S ศูนย์ห้า กับ ศูนย์เจ็ด ดูแทบไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ในเรื่องของมิติ
ครับ
อืม แต่ว่า AVATR หรูหรากว่ากันเยอะ อ่าเขาเอามาโชว์สองรุ่นย่อยเลยนะครับ ก็จะมีเห็นความแตกต่างตอนแรกพี่ไม่ไม่เข้าใจนี่รุ่นย่อยเดียวหรือรุ่นย่อยอะไร แต่พอไปเห็นแล้ว อ๋อ
ต้องดูภายในไหม
ดูที่ล้อครับ ล้อมีความแตกต่างกัน อ่ะ มาดูตัวสเปคของตัว ศูนย์เจ็ด ก่อน ศูนย์เจ็ด เนี่ย อย่างที่บอกว่าเน้นความ luxury ตามสไตล์ AVATR แล้วก็มีความ first class แบบรถยุโรป
อืม
คันนี้การันตีด้วยรางวัลดีไซน์ ไอ เอฟ Design อย่างที่บอก แล้วก็ Gold Gold Prize สูง สองพันสี่ นะครับ ด้วยรูปตัวถังแบบ Golden Ratio ด้านหน้าได้รับแรงบันดาลใจมาจาก ยู เอฟ โอ ยานอวกาศเลย สังเกตนะไปดู
ล้ำล้ำเกิน
ล้ำล้ำล้ำกระจกมองข้าง คันนี้โดดเด่นมากคือเป็นเป็นเหมือนเป็นเสาออกมา เป็นก้านออกมา
เหมือนเป็นเหมือนเหมือนเป็นกล้องวงจรเลยแหละ
ใช่
สีดำอะ
ก็เดี๋ยวดูได้เห็นทั้งภาพเห็นทั้งตัวกล้อง เป็นกระจกมองดิจิตอลแบบ Ultra Clean Electronic Sight ก็คือใช้กล้องมาส่องภาพแทนใช่
real time
แล้วก็จะมีในรถจะเห็นเป็นจออยู่ที่มุม
ครับ
ตรงกระจกมองข้างนั่นแหละ
มุมเสามุมเสา
ใช่ แล้วซึ่งจอชัดมากดูภาพได้นะครับความจริงว่ามันชัดแค่ไหน
อ่า
ตัวเนี้ยระยะฐานล้อยาวสุดในคลาสนะครับ สองพันเก้าร้อยสี่สิบ คือระหว่างล้อหน้าล้อหลังทำให้ตัวแบบห้องโดยสารนะมันดูกว้างดูยาว
อ๋อ
อืมเบาะข้างในนะครับ เป็นเบาะแบบ Nappa เคลือบเงานะครับเขาเรียกว่า Pearl Light
ชิมเมอร์
Shimmer ตัวเบาะก็จะเป็นแบบ Zero Gravity สามารถปลดกลบเอ่อจะพูดว่ากดทีเดียวเอนนอนได้
คนขับอะนะ
ทุกตำแหน่ง
คนนั่งข้างด้วย
ใช่ ก็ไอ Zero Gravity มันสำหรับคู่หน้าแต่ว่า
อืม
Zero Gravity สำหรับคนขับก็ต้องเข้าเกียร์ปีเข้าเข้า park ก่อนเข้าเกียร์ว่างก่อนโอเค อย่างที่บอกว่าเบาะ Zero Gravity เนี้ยสามารถปรับเอนได้มากสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา เกือบนอนอ่ะ
ครับ
คือเบาะนอนไอ Zero Gravity นี่ให้นึกถึงตัวนิสสันก็พูดประมาณเนี้ย
เลยเลยจุดเอนไปแล้วอ่ะ
อืม ระบบนวดของเบาะมีให้ห้าโหมดครับ ปรับได้สิบหกทิศทาง ตัวภายในนะครับ สามารถมีหน้าจอ ห้า จอสุดล้ำเชื่อมเชื่อมต่อกัน แล้วก็เป็นจอ panoramic สามสิบห้าจุดสี่ นิ้วอยู่ด้านบน
อืม
ตรงคอนโซลหนึ่งอัน แล้วก็มีจอคนขับ มีจอตรงกลางให้ด้วย ก็จะเป็นจอระดับ สี่ เค สองจุดห้า เค เครื่องเสียง เครื่องเสียง Meridian Sound ยี่สิบห้า ตัวครับ ระบบเสียง เจ็ดจุดหนึ่ง ที่บอก ตัวรถมีระบบน้ำหอม หก กลิ่นพรีเมียม
เฮ้ย
ช่วงล่างเป็นช่วงล่างถุงลม ซี ดี ซี ปรับความสูงต่ำได้ แล้วก็เรื่องของการขับ รุ่น ศูนย์เจ็ด ที่เป็น Rear Wheel Drive นะครับ ช่วงล่างถุงลม ซี ดี ซี เขาพูดว่าปรับได้สูงสุดบวกลบนะ หกสิบมิลลิเมตร หรือ หก เซนถือว่าเยอะ
ครับ
มีการแบบหน่วง active หนึ่งร้อย ครั้งต่อวินาทีอ่ะ คือแบบสามารถแบบปรับ
ปรับด้วยความปรับด้วย detail ละเอียดละเอียดได้
ใช่ เพราะนั้นเขาเลยพูดว่าคันนี้เหมือนนั่งรถอยู่บน Magic Carpet หรือพรมวิเศษนั่นเอง
อืม เป็นอารินซะแล้ว
<laughs> คันนี้อย่างที่บอกถ้าเป็นรุ่น All Wheel Drive นะครับ ขับเคลื่อนความเร็ว ศูนย์ถึงร้อย สามจุดเก้า วินาที แพลตฟอร์ม ระบบแบต แปดร้อย โวลต์ เอส ไอ ซี ด้วยแบต แคท แอล ขนาดแบตเตอรี่ แปดสิบสองจุดหนึ่งสี่ กิโลวัตต์อาว ชาร์จไวสูงสุดเลยนะ อย่างที่บอก แปดร้อย โวลต์ สี่ร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์
อืม
สามารถชาร์จ สามสิบถึงแปดสิบ ภายใน สิบ นาที วันเนี้ยตู้ชาร์จเราอ่ะ ประเทศเรามีแล้วนะ ตู้ชาร์จที่เกิน สี่ร้อยยี่สิบ
ครับ
พี่คุณคุณว่าของของแหลมฉบังเหมือนมีคนทักมาว่าสูงสุดสูงสุดตอนเนี้ยถึง แปดร้อย กิโลวัตต์เลย
อ่า
แต่กระจายอยู่ หก หัว แต่ถ้าคุณไปเดียวๆ สี่ร้อยยี่สิบ คุณอาจจะได้อัดเต็ม
อัดเต็มเลย
อ่าเนาะ
ไม่ต้องแบ่งใคร
ถือว่าให้เห็นภาพเห็นดีไซน์ทั้งหมด เป็นการยืนยันที่เราเห็นนะครับ สองตัวเนี่ยก็จะมาพร้อมกับระบบกล้องทั้งคู่เลย ตอนแรกถ้าเป็นตัวล่างของจริงก็จะไม่มีระบบกล้อง แต่ว่าตัวเนี้ย
นึกว่าจะได้แค่ตัวท็อป
ใช่ที่ยืนยันเลยว่าทั้งตัว Rear Wheel Drive และ All Wheel Drive ให้ตัวระบบกล้องทั้งคู่ พูดถึงคันจริงกันนะครับ พี่ไปดูมาแล้ว ดูทั้งตัว All Wheel Drive แล้วก็ตัว Rear Wheel Drive จะบอกว่ารถค่อนข้างสวยและเนียนจริงๆ
อืม
อย่างแรกที่รู้สึกได้คือรถเขาเป็นแบบทรงมนๆเนาะ
ครับ
กลมๆ แล้วตัวชุดไฟเขาทั้งหมดอ่ะ โดยเฉพาะด้านท้าย ไฟเขาอ่ะไม่มีการนูนออกมาจากตัวถังเลย
แนบสนิทเลย
เรียกง่ายๆว่าถ้ามองให้ดีๆมันเป็นความกลมที่แบบเสมอกันทุกพื้นผิวอ่ะ
อืม
นี่มันน่าจะเป็นสิ่งที่ออกแบบได้ยากที่สุด ถ้าเราไปดูรถเราทุกคันอ่ะ ตัวไฟมันจะมีความนูนออกมาจากตัวตัวถังอีกนิดนึงใช่ไหม
ใช่ไฟไม่นูนแต่ก็อาจจะมีกรอบนูนเล็กน้อย
ใช่ อันนี้เขาออกแบบมาเพื่อให้ช่องไฟแล้วก็ออกแบบตัวไฟอ่ะ เพื่อให้วางแล้วเหมือนมันเป็น เหมือนเป็นตัวถังกลมๆชิ้นเดียวนี่เป็นสิ่งที่เขาคิดออกมา อย่างที่บอกว่าเป็นตัวถังแบบสไตล์ยุโรปให้มันดูกลมมนเรียบเนียนไปทั้งคันหมดเลย สวยดี detail ค่อนข้างเยอะ ข้างใน clean สะอาด เบาะเปิดประตูออกมาเป็นแบบกระจก frameless ด้วยไร้ขอบเนาะแล้วก็เป็นกึ่งอิเล็กทรอนิกส์ครับ คือกดปุ๊บก็จะมีการเด้งให้ ข้างในพี่ว่าสวยดีอ่ะมี
อ่า ผมอยากเป็นคนนั่งเลยอ่ะ
ใช่ไหม
อืม
มีทั้งเบาะที่มันดู material สีน้ำตาล สีฟ้า สีขาวสวย ปุ่มเป็นแบบก้านเล็กๆ วางจุดนู้นจุดนี้ใช้งานง่าย จอตรงกลางเป็นเส้นใหญ่ๆ ยาวๆ เชื่อมมาทั้งมุมมุมกระจกมองข้าง
ครับ
เป็นจอคนขับให้ด้วย แล้วก็มีแถบสถานะอะไรบางอย่าง อย่างเช่นการชาร์จไฟบอกอยู่
ใช่ใช่
ตรงจอขนาด อันนั้นจะเป็น โฟร์ เค
มีทั้ง โฟร์ เค มีทั้ง สองจุดห้า เค
ใช่จอจอกลาง โฟร์ เค นะคือขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วก็คือใหญ่มาก แล้วก็
เบาะคนขับก็จะมีลำโพงที่หัวพนักพิง
อืมจี้หัว แล้วก็คือเขาวางดีไซน์แบบยังไงอ่ะ ที่พนักพิงหลังหัว สังเกตแบบเหมือนเป็นคล้องรอบโอบหัวเราเนาะทุกตำแหน่ง
โอบ อืม
จะบอกว่าอย่างน้อยสี่ตำแหน่งที่โอบหัวอย่างนี้แน่นอน ยกเว้นตำแหน่งกลางของที่นั่งตอนหลังเขาจะออกแบบมาให้เหมือนกับเป็นที่เท้าแขนไปด้วย
ใช่ใช่
เวลาวางแล้วเวลาเราวางที่เท้าแขนลงมา
มันจะได้ระดับกัน
มี control เรื่องแอร์เรื่องระบบของภายในรถด้วยครับ
อ่า
ที่นั่งตอนหลังก็มี wireless charger ให้
อืม
เนาะวางแล้วก็มีปุ่มมีมีแจ็คเสียบ ซึ่งเอาเสียบเนี้ยจะเชื่อมต่อเข้าไปที่ตัวจอได้ครับ
อ๋อ
อืมก็เหมือนเอาตัวระบบพวกต่อ Apple ต่ออะไรอยากเสียบฟังเพลงของเราเองก็ทำได้อ่ะนี่ให้เห็นทั้งหมดแล้วนะครับ
อืม
รวมถึงสเปคของ AVATR ศูนย์ เจ็ด วันนี้ย้ำกันอีกทีนึง ราคาคาดการณ์ล้านหกห้าเก้าในรุ่นตัว Max นะครับ แล้วก็รุ่น Ultra All Wheel Drive หนึ่งแปดห้าเก้า บนแบตเตอรี่เท่ากันทั้งคู่นะครับ ก็คือ แปดสิบสองจุดหนึ่งสี่ กิโลวัตต์อาวจาก แคท แอล โอเคครับ